สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมวิวบรรยากาศในยามค่ำคืนของเมืองพัทยา จากตึกที่สูง สามสิบเอ็ด ชั้นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศเมืองพัทยาช่วงโควิดนะครับ วันนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ นี่บรรยากาศค่ำคืนยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็น ป้ายพัทยาซิตี้นะครับ ตรงแหลมบาลีไฮนะครับ นี่ก็วิวทะเลนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้ก็จะเงียบ ไปเยอะนะครับ ค่ำคืนในส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับ แต่วิวบรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ประมาณเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ นี่คือป้ายพัทยาซิตี้นะครับ โอเค คลิปนี้ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสหน้าเดี๋ยวพา ชมบรรยากาศในช่วงกลางวัน ในมุมมองเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ